เพลงเพลงกันบ่อยครั้งนะ หลายๆช่องแต่ยามที่เวลาเราเจ็บป่วยไข้ก็เห็นพี่น้องจากนักข่าวก็ มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ แฟนๆสำหรับทุกๆคนโดยเฉพาะพี่น้องชาวนักข่าวทุกๆคนก็ยังให้ความเป็นห่วงเป็นใยพี่เป้าก็ขอบคุณมากๆต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคน ยังอยากอยู่กับแฟนเพลงไปนานๆสองคือกำลังใจ ที่ มันเป็นพลังที่จะ ดลให้ เรามีกำลังใจมากๆก็คือครอบครัวลูก ครอบครัวลูก เขาให้กับทุกๆคนก็ให้กำลังใจกับพ่อเป็นอย่างดี อยู่ใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเป็นไปได้ มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกับแฟนเพลงอีกสักน้อยหนึ่งก็ถือว่าก็ยังดี